สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายเอ อะเมซอนนะครับ วันนี้เรามาดูรายการอะไรกันแบ่งปันรายการอะไรนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อปลดหนี้รุ่นโชคดีเจริญโภคทรัพย์นะครับ นี่ครับ นี่วัด ห้วยน้ำทรัพย์ หรือวัดพระธาตุวาโยนะครับ ที่ไหนนะ เดี๋ยวดูนะ อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราครับ นี่สร้างปีพ.ศ. 2565 นะครับ ก็เป็นพิมพ์เสมานะครับ พิมพ์เสมาพุทธศิลป์ครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของรุ่นนี้กัน นี่ครับรายการนี้นะครับเปิดมาเป็น รุ่นโชคดีเจริญโภคทรัพย์ครับ นะครับรายการที่31เนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์นะครับจำนวน 1,500 องค์นะครับเลขโค้ดอะไรเอ่ย เป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่ครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นะครับ1367นะครับเลขโค้ดนี่ประมาณนี้เลยนะฮะ ทุกคน1367ค่อยๆไล่ดูไปทีละรายการนะครับโอ้โหรายการนี้สวยครับ รายการนี้สวย อัปปากาซาตินหน้ากากทองทิพย์นะครับสร้าง600องค์นะครับสวยเลยรายการนี้นะครับน่าเก็บน่าบูชามากๆ280ครับเลขนะฮะใครอยากจะแบ่งปันก็แบ่งปันได้นะวันนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยนะเล็บดำนะครับ <laughs> ใน Amazon นะครับเล็บดำไปหน่อยนะครับ ขอประทานอภัย FC ทุกท่านด้วยที่เข้ามาดูนะฮะโอ้รายการนี้สวย รายการนี้นะฮะเป็นรายการที่20เนื้อทองแดงมันปูหน้ากากอัปปาก้าซาตินครับนี่ครับสร้าง 1,500 องค์ นะครับนี่ครับโอ้โหสวยนะทุกคน สวยมากนะครับ วิธีการปลุกเสกดีนะเดี๋ยวผมจะทิ้งรูปรายละเอียดไว้ให้นะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับสร้างดีมาก นะครับสร้างไว้4พิมพ์นะรุ่นนี้ นะครับก็จะมีพิมพ์ เสมาหลังไก่นะครับก็พิมพ์ทรงอาร์มที่ผมเคยรีวิวไปแล้วแล้วก็จะเป็นพิมพ์ทรงจำปีนะฮะแล้วก็จะเป็นพิมพ์นี้นะครับเป็นเสมาพุทธศิลป์เนี่ยครับทรงนี้จะเป็นทรงพุทธศิลป์นะครับ ลายจะสวยงามวิจิตรงดงามมากนะครับนี่ครับ การสวยๆกันอ่ะเปิดดูกันต่อไปอ่ะโอ้โห รายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายนาคนะครับเนี่ยนี่นะครับรายการที่25แบ็คโรเดียมลายนาคสร้าง600องค์กับเลขโค้ด269ครับกับเลขโค้ด269โอ้โหสวยมากครับทุกคน สวยสวย ก็นี่ รายการอะไรฮะโอ้โหมาคู่กันเลย นะครับมีแบ็คลายหน้าแล้วก็มีแบ็คลายเงิน นะครับแบ็คโรเดียมลายเงิน โอ้โหเลขคมชัดมากครับ149นะครับ149โอ้โหสวยมากครับลายนี้ สวยมากๆอ่ะ ครับเปิดไว้ก่อน แล้วก็เปิดมาเป็นโอ้โหลายนี้ก็สวย นะครับพุทธศิลป์สวยๆเลยครับแบบนี้ครับเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากปากกาซาตินนะสร้าง 1,500 องค์กับเลขโค้ด750นะ โอ้โหสวยงามพระราม8นะ ก็วันนี้ผมก็มารีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะ เป็นที่ร้อนแรงนะครับมากๆนะครับในเวลานี้นะครับ ก็ ช่วงปี 2565 นะครับช่วงต้นปีเลยนะครับเดือนมกรานะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยแล้วกันนะครับเมื่อช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดถูกใจให้หน่อยเนี่ยผมชอบองค์นี้มาก นะครับรู้สึกว่าสวยงามถูกใจนะครับถูกตาต้องใจมากๆนะครับอ่ะใครนะฮะ สนใจจะแบ่งปันรายการไหนก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะก็ติดต่อได้ทาง Facebook ทาง LINE นะครับทาง TikTok นะครับช่องทางก็ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้หรือว่าจะโทรมาที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ก็ได้นะครับโอเคงั้นวันนี้ ผมนายเอ อะเมซอนนะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดถูกใจกด Subscribe นะครับ กดอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามองเห็นกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับก็เกี่ยวกับ เรื่องพระเครื่องนะครับที่เป็นกระแส อยู่ในปัจจุบันนะครับก็มีรายการไหนรายการอะไรก็จะมาแบ่งปันบางทีก็จะมาแกะกล่องส่องพระกันบ้างนะครับก็วันนี้ ผมก็ทำคลิปเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับให้เพื่อนพี่ๆ ได้รับชมรายการสวยๆงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ